สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับ FC โล่งใจไปนะจ๊ะ มาคลิปนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไม่โล่งใจนะ มันไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่ว่ามันมีอะไรที่แบบแอดรู้สึกว่าต้องมาอัปเดตกันก็เลยต้องมาบอกกันเล็กน้อยสัก 2-3 เรื่องนะเพื่อนๆในคลิปนี้ เพราะว่าก็มีส่วนสำคัญในการที่เราเนี่ยจะทำนายว่าเร็วๆนี้น้องลิซ่าของเราจะไปทำงานแน่ๆนะจ๊ะ เพราะว่านอกจากจะควงพี่แนนนิสของเราแล้วสไตลิสต์ชื่อดังของเมืองไทยนะจ๊ะไปด้วยที่ปารีสในรอบนี้นะจ๊ะเหมือนอาจจะไปเที่ยวก็ได้หรือจะไปดูในส่วนของลุคก็ได้คือไปได้หลายหน้าที่จริงๆนะครับในการไปของพี่แนนนิสในครั้งนี้แล้วนั้น ก็ยังมี IG Story หลุดออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้น น่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มเติมก็คือช่างแต่งหน้าจากเกาหลีที่เคยแต่งหน้าให้น้องลิซ่าบ่อยๆ ก่อนหน้านี้ด้วยนะจ๊ะ ซึ่ง IG Story นี้นะครับก็มาจากคนที่ชื่อว่าซียอยซึ่งแอดอ่านไม่ออกว่าเขาชื่ออะไรเรียกว่าแม่หย่อยแล้วกันนะซียอยนะจ๊ะ <laughs> เขาตามไปที่ปารีสกันด้วยในรอบนี้ก็ดูจากแคปชั่นแล้วนั้น go to Paris ก็ไม่น่าจะไปที่อื่นนอกจากไปกับน้องลิซ่าแถมก็แต่งหน้าให้น้องลิซ่าแสดงว่ามีความเกี่ยวโยงกันพอสมควร แล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปในรอบเดียวกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็รอดูกันว่า เอ๊ะมันจะยังไงกันแน่แต่คิดว่ายังไงก็คงจะไม่เกี่ยวกับสัญญานะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลแอดยังค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นการที่น้องลิซ่าของเรานั้นอะถูกใจดีลงานง่ายเคยแต่งหน้าให้กันบ่อยๆแล้วก็พกทีมเดิมที่ไว้ใจกันได้นี่แหละไปถึงก่อนหน้านี้จะอาจจะเคยแต่งดีบ้างไม่ดีบ้างอาจจะมีคนปรามาสบ้างเล็กน้อยแต่ลุคล่าสุดที่ผ่านมาที่สยามพารากอนนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอะไรมากมายนะจ๊ะต้องบอกว่าพี่แมงแล้วก็คนนี้ซียอยเนี่ยน่าจะเป็นทีมเดียวกันเพราะว่าก่อนมาประเทศไทยลุคสนามบินก็ลุคน่ารักน่ารักผมหน้าม้าเนี่ยก็เป็นลุคที่น้องลิซ่าเนี่ยหน้า clean clean clear ใสๆน่ารักก็โอเคอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ดูซิว่าจะไปแต่งหน้าให้ในงานอะไรกันแน่นะครับเพื่อนๆอุ้ยตอนนี้ก็เดาไม่ถูกแล้วนะอยากให้เป็นบูการีก็อยากแต่อยากให้เป็นแบรนด์ใหม่ก็อยากเหมือนกันแบบเปิดมาเซอร์ไพรส์หรือจะเป็นการไปแต่งลุคเพื่อเดบิวต์เดี่ยวในค่ายใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็มีคนมาลุ้นกับแอดด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าสัญญาเดี่ยวยังว่างอยู่แต่สัญญากลุ่มก็อยู่กับ blackpink นะแต่สัญญาเดี่ยวใครจะมาก็อัญเชิญนะจ๊ะค่ายใหญ่ๆมาได้เลยนะตอนนี้น้องลิซ่าพร้อมมากพร้อมสับนะจ๊ะ <laughs> อ่ะส่วนเรื่องต่อมาอันนี้เป็นเรื่องน่ารักกรุบกริบเพิ่มเติมนะจ๊ะเมื่อทาง Account ทาง Instagram เนี่ยของ The Walking Dead ซึ่งเป็นซีรีส์ซอมบี้ระดับโลกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเขาก็เอา IG ของเขาเนี่ยมาติดตามน้องลิซ่าแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาคงจะเพิ่งจะเห็นว่าพี่นอร์แมนรีดัสซึ่งเป็นเจ้าของบทแดริลในเรื่องเนี่ยเขาก็เคยปรากฏตัวกับน้องลิซ่าหลายๆครั้งแต่ล่าสุดก็ได้นั่งประกบข้างกันในแชมเปี้ยนลีกล่าสุดที่ผ่านมาที่ PSG นะจ๊ะต้องบอกว่าข่าวช้าไปหรือเปล่าเพิ่งมากบติดตามน้องลิซ่าอะไรกันเนี่ยแต่ก็โดนตกจนได้ตอนนี้จะซอมบี้ผีชีวะที่ไหนก็โดนน้องลิซ่าตกได้ทั้งนั้นนะจ๊ะบอกเลยว่าที่เอสเคยพูดไปก่อนหน้านี้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเพื่อนๆอันนี้ไม่รวมทุกเพศทุกวัยอันนี้ผีดิบผีซอมบี้ก็มาตามน้องลิซ่านะจ๊ะบอกเลยเทพจงเทพเจ้าก็ไม่น่ารอด <laughs> อ่ะนะอันนี้ก็พูดขำๆเลยเพื่อนแต่เขามาตามจริงๆนะก็เป็นอะไรที่ปลื้มปิ่มตกแฟนคลับเพิ่มข้ามโลกไปอีกจ้า แล้วก็อันต่อมานะอันนี้ก็ขอมาเพิ่มปลื้มปริ่มกันอีกสักเล็กน้อยเมื่อทางเว็บไซต์ทางเกาหลีเนี่ยก็มีการตั้งกระทู้เกี่ยวกับลุคของน้องลิซ่าในเมื่อวานเนี่ยเยอะกันมากๆแล้วก็แอดจะขอคัดคอมเมนต์จากชาวเกาหลีกลับใจที่ไม่รู้ว่าเป็นแอนตี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเนี่ยมาอ่านให้ชื่นอกชื่นใจกันสักประมาณ 4-5 ข้อความก็แล้วกันนะจ๊ะซึ่งต้องขอขอบคุณคนที่แปลด้วยในส่วนของ Twitter Solar She อะไรประมาณนี้นะอ่ะข้อความแรกเขาก็บอกว่าเวลาที่เห็นสัดส่วนของเธอฉันรู้สึกประหลาดใจทุกครั้งเธอไม่ได้ใส่ส้นสูงด้วยซ้ำแต่เธอก็ดูเหมือนคนตัวสูงอ่ะแน่นอนอยู่แล้วสัดส่วน9:1มองยังไงก็เหมือนสูงเกิน175นะจ๊ะ <laughs> แต่จริงๆตัวเล็กตะมุตะมิน่ารักน่าเล็กนะจ๊ะ อ่ะส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าลิซ่าเวลามีผมหน้าม้าก็น่ารักและสวยมากยิ่งผมทรงนี้นะก็ยิ่งดูเท่ขึ้นมากเลยส่วนคนต่อมาบอกว่าเป็นรูปร่างที่ขี้โกงมากใส่อะไรก็สวยอ่ะออกแนวอิจฉาแต่ก็ยังเอ็นดูแล้วหนึ่งกลุ่มส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าความยาวของขากำลังพอดีช่วงตัวเอวถึงด้านบนก็พอเหมาะคนต่อมาบอกว่าเป็นสัดส่วนที่น่าอิจฉามากสมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้อ่ะแอดก็เอามาอ่านให้ฟังประมาณนี้พอชื่นอกชื่นใจจริงๆก็มีข้อความทางบวกเนี่ยเยอะกว่านี้นะจ๊ะก็อย่างว่าแล้วนะทุกประเทศมีคนทั้งเป็นแฟนคลับเป็นคนแอนตี้เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ต้องบอกว่าพอน้องลิซ่าของเรานั้นเฉิดฉายแล้วก็จริงใจนะจ๊ะใครหลายๆคนเนี่ยที่เคยแอนตี้ก็เริ่มใจอ่อนนะที่แอดเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ่ะก็จะเอามาอัปเดตสำหรับคลิปนี้กันประมาณนี้นะจ๊ะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆนะยังไงเราก็ตามกันต่อนะจ๊ะพรุ่งนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมแอดก็จะมารายงานให้ฟังกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า